อ๋อพ่อให้อะไร
เขาให้อะไรเนี่ย เออ
อุ้ย
พี่โฟกอ่ะ เอาอะไรแปลกๆมารอตรงนี้ดิรอพ่อพ่อ
เอาบอกพ่อไหม
ใส่ให้หมด
สวัสดี
ชอบ
ชอบหมวกชอบหมวกมัน colorful เนาะมัน colorful
ใส่ดิเอาใส่ใส่ใส่อันนี้
โอ้
อ๋ออยากใส่หมวกได้ลูกหมวกมีช่วยโอเค
จะผำกินเลย เฮ้ยเขาพยายามจะใส่เองดูดูดูพยายามจะใส่หมวกเอง โอ้
เอาขี้มูกไหลใหญ่เลยพ่อพ่อขอทิชชู่เปียก
เอ๊ะ
จับจับจับ
โอ้ยอะไรว่าไงแล้วอ้าวไม่เอาไม่ทุบน้อง
จับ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 
เฮ้ยกับตัวแสบเน่เน่เน่ ตีน้องไม่ได้นะ น้องพีน้องพี เมื่อกี้ตลกมากเลยอ่ะที่อัญญาพยายามจะใส่หมวกอ่ะ อ่ะใส่ใส่ให้โอ้ยโอ้ย เออ อ๋อไม่ไหวละ โอ้ย น้องพี น้องพีชวนทุกคนมาดูบีมออย Channel ตอนล่าสุดก่อนไปเที่ยวหัวหิน เราไปเที่ยวหัวหินกันมาไหน
ทำไม
ชวนก่อน
เลย
อะไรของหนูเนี่ยโลก เดี๋ยวพ่อล้ม พอแล้ว หืมใช่ไหม ได้เลย หาเรื่องใช่ไหม เอ้ย น้องพีเดี๋ยวพ่อหัวโป๊ก
มีแต่ดาวให้พ่อของผม
ไม่ล้มหรอกพ่อจะจัดการ เอ๊ะ
เนี่ย เนี่ย
ในในเวลาอย่างนี้ให้ทายว่าพิธีทำอะไร โอ้ยอะไร น้องพี พีไม่สนุกนะลูก
ไม่ไม่ไม่
ที่รักเอาไป
ไอวา ไอวากินอะไรลูกเอามาให้มามีค่ะ